เลขล็อกว่า
เลขล็อก
เลขล็อกว่า
เลขล็อกบ่
เลขล็อกเอา
โอ้
ครับผม
ล็อกนี่เป็นสูตรของเจ้าของบ่
ตัวเจ้าของนี่
ได้เท่าใดครับ
งวดนี้จีวะ
บอกงวดที่ผ่านมาไหม
ได้54จะไปออก45
โอ้
ได้54เลขออก
สูตรคำนวณ
บ่ต้องกลับ
นี่งวดที่ผ่านมา
ครับ
ตัวอย่างงวดที่ผ่านมา
สิเห็นแล้ว
14154
154
จ้า
สามตัว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เซียนร้อยเอ็ดหรือว่ารับร้อยเอ็ด
สวัสดี
ครับ
ผมบ่าวอีสานทิดแก่นนะครับเด้อ
เจอจริงเสียงจริงแล้วนะครับ
เซียนร้อยเอ็ด
ประวัติ
รับร้อยเอ็ด
พีนิวสุรินทร์ไทยแลนด์
เอามาตามเป็นงวดแรกเนาะนะครับ
เซียนร้อยเอ็ด
เป็นยังไงครับ
คนจุลิน
ประวัติความเป็นไปเป็นมางวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเลขล็อกว่า
เลขล็อกบ่
เลขล็อกเอา
โอ้
ครับผม
ล็อกนี่เป็นสูตรของเจ้าของบ่
ตัวเจ้าของนี่
ได้เท่าใดครับ
งวดนี้จีวะ
บอกงวดที่ผ่านมาไหม
ได้54จะไปออก45
โอ้
ได้54เลขออก
สูตรคำนวณ
บ่ต้องกลับ
นี่งวดที่ผ่านมา
ครับ
ตัวอย่างงวดที่ผ่านมา
สิเห็นแล้ว
14154
154
จ้า
สามตัว
ช่องเจตู
ถือโต๊ดตัวนี้
อานนท์ลูกอีสานกับเจตูผ้ารวยค่ะ
โอ้ครับ
แต่ยืนยัน
ยืนยันงวดที่ผ่านมา
ยืนยัน
บางคนอาจจะบ่เสื้อเอาให้เบิ่งก่อนค่ะ
ยืนยันว่าได้ลงแน่นอน
สามตัวตรงๆค่ะ
ตัวใดเจ๊
ตัวไหนครับ
154ค่ะพี่น้อง
มันออก145
มันออก145
ออกตัวกลับ
ออกตัวกลับ แต่ว่าเซียนร้อยเอ็ดเน้นให้5445บนเม็ดเดียว
ตัวเดียวนั่นล่ะ
เราให้บนพร้อมเด้
ครับเซียนร้อยเอ็ด
เนี่ยเดี๋ยวพี่น้องมันสิว่าเจ๊ตังคือไปตามอยู่คือบ่เห็นมันสิว่า
ครับ
สรุปแล้วเป็นเลขสูตรคำนวณแม่นบ่ครับ
คำนวณ
บนเป็นบนลางเป็นลางดิ
สถิติที่ผ่านมาเป็นยังไงแน่นอนครับ
ก็ถืออยู่ตั้งบ่เกิน2งวดสูงสุดบ่เกิน3
ถ้าผิดนี่บ่เกิน2งวด
บ่เกิน3งวดสูงสุดตัวต่อ
ไอ้นี่ถือมาจังงวดแล้วครับ
ผมก็ล็อกนะ
อ๋อ
ส่วนมากส่วนมากบ่เฮ็ดนะ
อ๋อ
ถ้าผิดนี่บ่ขึ้น
แสดงว่างวดนี้นี่ก็สิล็อกให้อีกแม่นบ่
ล็อกให้อยู่
โอ้มาตรฐานตัวนี้เลข
คุณตาให้จักชุดครับคุณตา
เออ
มีเลขบนกำลังอย่างละ4ตัว
สี่ชุด
4ชุด
บน4ชุดล่าง4ชุด
4ชุด
สองตัวเท่านั้น
สี่ชุดล่างสี่ชุด
ครับ
คู่แรก
บนสี่สุด
บน
สี่สุดบ่เคยผิด
เทืออยู่บ่เทืออยู่บ่
คือไปหยัง
จำได้อยุ่นบ่
จำได้อยู่โอ้บ่ได้เฮ็ดล็อกเด้อล่ะทุกวันนี้ครับเฮ็ดล็อกอยู่ในบ้านเพิ่นอยู่หน้าเพิ่นบ่ได้เอามานำ
เออ บ่นี่
เอาเฮ็ดจะได้สิได้เนาะ
นี่แม่นี่แม่นี่แม่
ว่านี่บ่
แต่ว่าใส่สามตัวไปให้แล้ว คืองวดก่อนนี่ล่ะ ของเราดิน่ะพี่น้อง เขาคักอีหลีเด้
เรียกล็อกเก็ตแล้วครับผม
เลขล็อกงวดวันที่1ธันวานี่ล็อกให้เรียบร้อยเนาะครับ
ล็อกเรียบร้อยแล้ว
เอาเปิดเผยให้ FC เพิ่นแน่นี่
นี่แหละงวดวันที่1กันว่า
ครับ
อ่านนะพ่ออ่านนะครับ
พออ่าน
อ่านฟังนะ
อ่านให้ฟังเลยครับได้เขียน
เลขล็อกงวดประจำวันที่1ธันวา
กดบอกไหมตัวกดไม่เหมือนลบ
อ้าวนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยปูข่อยเท่าไร
เอาไรผู้จับไว้เล่นเคยเล่นโทรศัพท์
อัน นี้บน
บน
สามตัว บนสามตัว
อืม
101
1
เอาจด
167 1 2 2 3 1 8 9
อันนี้คือชุดสามตัว
เอออันนี้สองตัว
อันนี้สองตัวนี่สองตัวบนนี่บ่ต้องอ่านดอก อ่านแต่สองตัวล่างบัดนี้
สองตัวล่างมัน
นั่น
993
เออ
กับ59
อืม
เดี๋ยวเขียนไปเลยเนาะครับเนาะ
เขียนเลยเขียนเลย
เอาเขียนตาม
ตามนี้แหละครับ
93 59อีกครับ
15กับ71
15 15กับ71
เอ้ามัน17บ่ล็อกไว้17ได้เหรอมัน71ได้เหรอ
จะเขียนผิดหรือเปล่า
ล็อกไว้17เด้
เอาล็อกไว้
ตามคนเห็นครับ
เออ
เออเออเออเอาเขียนทาง
เอาเขียนไหม
ก็ได้
ข้างล่าง93
93
59
ครับ
15กับ7 17นั่นละ
17
แต่บนพ่อมักนี่มัก15กับ17ว่าเถอะงวดนี่ข้างล่าง
วงกลมเลย
ที่ล็อกไม่บอก
ล็อกเนี่ย
ล็อกเท่าไหร่งวดนี้
<coughs> เนี่ยล็อกได้อะตัวบอกนี่นะ
15กับ17
15กับ17มักอะข้างล่าง
ตัวนี้ลางเนาะครับเนาะ
ข้างล่าง
ไอ้บนนี่วิ่งยังเนี่ยครับ
บนนี่มีสองตัวบ่
ครับ
เออสองตัวอ่ะ
สองตัว
01
01
01
67
67
23
23
68เอ้ย89
89
แต่มัก29งวดนี่ข้างบน
29
มักยังก็
มัก29
29
29
บนชอบ29
ครับนี่ที่ล็อกไว้นี่คือ29
29
ครับ
พ่อครับ FC เพิ่นจดบ่ทันไหมครับ
จดบ่ทันบ่
FC จดบ่
โตเร็วโพดเนาะ
อีกตัวหนึงอีกตัวหนึง
ย้ำ
29
บนสองตัวบน
สองตัวบนบ่
ครับครับ
ครับ
01
01
67
ครับ
7
2 2 3
23
89
89
สี่ชุดนะพ่อเนาะ
นี่สี่ชุด
ครับ
เอาเมื่อกี้คือว่ามักสองเก่าหรือพังผิดบ่
มัก23คนละอัน
บ่
89
89
แล้วบนมักข้างล่างมัก15กับ17อันนี้
งวดนี้
เอาวงเลยวงเลย
บนกับล่างตัวใดเด่นก็กัน
ตัวไหนเด่นพ่อ
รถ15ได้เด่นกว่าหมู่
15เด่นก็มู
วงกลมเนาะพ่อเนาะพ่อเนาะวงกลม
บนไปเลยเด่นกับข้างเลข15ป่ะเถอะงวดนี้
เด่นแห้ง15
ข้างบนนี่23บอก
บน23
23ตัวเดียว
ครับ
ล็อกไว้แล้ว
23ล็อก
อะไรก็
นะตอนนี้ละ
ขีดไว้ในสนามของเฮาขีดค่าไว้นี่มันสิเข้า
เอ้านี่หยังล่ะ
น้องเสือ
ไหลหูกัน
ที่ใส่เลยนี่ตัวใดนี่
เสียงมาแต่ไสอีหยัง
ตัวใดนี่
จักเด้อ
คนสุรินทร์นี่เนาะคนสุรินทร์
โอ้ย
จำพ่อหมูบ่กบด้วย
เอาให้คุณพ่อเบิ่งเบิ่ง
แม่นบ่ล่ะ
เอาแมนบ่เขียนพิมพ์แล้วบ่
สองคือว่า29
ได้แล้วครับผม
สองก่อนบ่ผิด
นะ
บ่ผิดแล้วบ่ผิด
รูปแล้ว
เป็น39เตะ
แล้วบ่ผิด
สาม
ฮะ
23
มักอีหลีมัก23ข้างบนน่ะ
23บน
สาม
เอาเลขสามตัวมีบ่นี่
15
สามตัว
สามตัวมีบ่พ่อ
เอาหนึ่งแปะ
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 หนึ่งแปะสามตัวเอา
สำหรับแนวทางลักลอยนะครับ
ส่วนมากสูตรพ่อเพิ่นลองไว้สองตัว
อืม
คุณพ่อเทียมรับ101นะครับ เอาลักหนึ่งเป็นลักลอยเด้อครับเด้อ
ถูกโตเลย
ครับ
อ๋อ
หนึ่ง
เอาหนึ่งไปใส่
167 123และ189นะครับ
อ๋อเอาหนึ่งใส่
เด้อครับเด้อ
ครับผม
ลักร้อยนี่คือเอาหนึ่งใจ
เอาพ่อแม่นบ่นี่ตามนี่บ่
แม่น
เอาพ่อถือให้แม่บาดนี่ถือโชว์ให้ FC เบิ่งนะครับ
นี่แหละครับของแท้พ่อเทียมรับร้อย
รับ101ครับผม ของแท้เด้ผมตามมาตั้งแต่ใกล้เลยนี่
เอาพ่อตั้งตัวนะครับ
ตั้งตั้งครับ
อ้าวนี่ครับ พ่อเทียมรับ101ตัวจริงเสียงจริง
ครับ
บน 01 23 67 89
ครับ
ข้างล่าง 93 15 59 17 ส่วน 3 ตัวบนคนว่าให้เอาหนึ่งใส่ก็จะเป็น 101 123
มาทางนี้เนี่ย
167
ครับ
189
สองตัวเน้นเน้นบน
เทียมรับ101
เน้นบนสองตัวบน23เม็ดเดียว เน้นล่าง15เม็ดเดียววงกลมให้สีแดงๆพี่น้องเบิ่งเอา
ครับ ถ้าจากได้สามตัวก็เอาหนึ่งใส่เด้อหนึ่งใส่ทั้งหน้า
ลักลอยเป็นหนึ่งนะ
ครับ อย่างเช่น101 123จังสี่นะครับ เป็นต้น
คืองวดนี้บนกับลางนี่งวดก้อนนี่ปูเทียมนี่มันใจบนมา
อืม
แล้วก็เด่นให้พร้อมก็คือหาซีซีหา
ครับ
แต่ว่างวดนี้บนกับลางนี่ปูเทียมสิเด่นเด่นบนหรือเด่นลางค่ะ
เดินลาง
เด่นลาง
เด่นล่าง
โตใด
หนึ่งหาหนึ่งหา
เม็ดเดียวนี่บ่ปู
เม็ดเดียวเลย
พอหันหน้ามานี่นะ
15
ตัวไหนก่อน
15
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลยข้างล่าง
ครับผม
หันหน้า
เด่นลางแม่นบ่ปู
เด่นล่าง
มาเบิ่งข้างหลัง
อ๋อพี่น้อง
ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
จัดไปครับ
อ่ะพี่น้องมักชอบกะจัดบ่มักกะพานเนาะเป็นเพียงแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
โตในบ่ครับ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ
บ่ต้องกลับเลยแม่นบ่
สำคัญนะครับทาง YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับที่นี่ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น